สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ มาค่ะ ตอนนี้อยู่ในตลาดแล้วนะคะของที่บ้าน อ่า นี่ข้างหน้าก็จะเป็นแม่นะกับน้องกัปตันเนาะ แล้วก็พี่นาง ในตลาดเราก็ มี มะม่วง โอ้ โอ้ลูกนี้ใหญ่มาก เรามาชมตลาดนัดที่ปากช่องกันนะคะ ที่บ้านเนาะ อ่า ว่าที่นี่เขา มีของขายอะไรยังไงกันนะคะ ทางนู้นเขาแยกไปทางนู้น เราตามเขาไปก่อนนะคะ นี่พากันมาดูอะไรกันเนาะ อืมหาดูเสื้อผ้านี่เอง อ๋อ ทางนู้น
ลายไทยน่ะ
ทางนี้หาผ้าถุง อืม ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
ดูดูให้แม่เลย
ครับแล้วแล้วก็เลือกได้
จะเอาไหนนะ
มันนานมาก ได้อะไรลูกฮะ อ่ะถอยก่อนถอยอย่าตั้งตามันใกล้
ชุดเด็กน้อย
หนูได้อะไร ฮะ
เยอะแยะครับ
ฮะหนูได้อะไร
ไงเอาชุดไหนครับมา
ได้เสื้อ
เอาไหน อันนี้ไหม
ได้เสื้อแล้ว
ไซส์อันไหนประมาณ
ว้าวโอ้โหค่ะ
นี่นะมานี่
โอ้ดูน้อง โอ้โห
แบบนี้เหรอ น้องผมอะ เอาไหน
ทางนี้ก็ยังเลือกกันอยู่นะคะทางนี้
ชอบแบบไหนเอาไหน
โอเคค่ะ เดี๋ยว เราไปดูรอบนอกกันต่อนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ สักครู่นะคะ น่าเรามาต่อร้านที่สอง <laughs> นะคะ ตอนนี้แม่เข้ามา ดูเสื้อผ้าร้านที่สองนะคะ อ่าขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
มาซื้อเลยค่ะ
<laughs> นี่
ว่ายาวไม่ยาวหรอกครึ่งเดียวก็สั้น
ใช่ไหมคะซื้อหน่อยจ้า ตั้งแต่สวยนางตัวนั้นน่ะ ลดได้เท่าไหร่จ๊ะเนี่ย เลยสามร้อยห้าสิบลดได้เท่าไหร่หนึ่ง
เยอะแยะ
สามร้อยสี่ก็ได้อะ
เลย
ขาก็บอกเนี่ย
สามร้อยสี่ก็ได้
แม่ได้แล้วนะคะ แต่แม่ ยังเลือกยังดูอยู่นะคะ ตอนนี้
เขียนให้ยายหน่อย อันนี้เล็กตัวหนึ่งน่ะ
เล็กอ้าว นี่ไงตัวใหญ่นี่
อ่ะ มาแล้ว ไปไหนมา
ขอเงินกับพ่อ
ไปขอเงินกับพ่อ <laughs> นี่ วิวบรรยากาศบ้านนอกคอกนา อ่า ตามบ้าน ตามบ้านบ้านนะคะ อ่า ฟ้าบนะคะ ทุกท่าน เลือกกันเสร็จแล้วเนาะ เราไปต่อกันดูข้างหน้านะคะว่า จะได้อะไรอีกเนาะ วันนี้ มาทั้งที อ่า
ไปให้สุดเลย
ไปให้สุด <laughs> มาทั้งทีไปให้สุด อ่า ไปลูกตามตัวยายไป ฮะ อ่า นี่หมากพลูนะคะนี่ อ๋อ ว้าว คนก็เริ่มจะทยอยมาซื้อกันเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้
แม่
ครับ
พาไปชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดู ตรงนี้ร้านขายปลานะคะ ตรงนี้
ยี่สิบห้าครับ
ครับ ครับ หิวแล้ว ทางนี้หิวแล้ว ฮะ
ไม้ละสิบ
แอลแล้ว เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวพา เดี๋ยวแม่พาไปซื้อ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อ เราเดิน เราเดินดูไปหลายๆร้านก่อนเนาะ อ่า แม่พาไปซื้อได้ดีแน่ๆ
ไปแม่ซื้อแล้วเด้อมา
ได้แล้วอีกหนึ่งอย่าง ไปกันลูก
ไหน นางไปไหน นางไปไหน
หิวแล้วแม่ นี่เด้เอาไปไหนละ
แม่
ไปทางไหนแล้วนี่เวลารองเท้า อ่า ไปลูก
เอากางเกงไหม
คลิปก็จะประมาณนี้นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเราไปดูรับชมกันต่อตอนที่เราจะกลับนะคะ ว่าเราจะได้อะไรกันไปบ้างนะคะ อ่า วันนี้ก็ ขออนุญาตเดินพาชมตลาดสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อ ตอนท้ายนะคะว่า แม่จะเลือกอะไรได้ไปบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ